สวัสดีครับ พบกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เจนะครับผม iPhone สิบสาม นะครับ หรือ iPhone สิบสาม นั่นเองนะครับ วันนี้มาพร้อมกับตัวสี Blue นะครับ หรือเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าได้นะครับ สี Blue ก็มาชมกันเลยนะครับว่าภายในกล่องนะครับของ iPhone สิบสาม เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วสเปคเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ ก็เรามาทำการเปิดกล่อง iPhone สิบสาม กันเลยนะครับ นี้จะเป็น iPhone สิบสาม นะครับ มาชมกันเลย นี่นะครับ เปิดกล่องมาก็เจอตัวเครื่องนะครับผม นี่ตัวเครื่องสีสันสวยงาม ตัวนี้จะเป็นสีบลูนะครับ สีบลูฟิงนี่ก็อย่างแรกเลยเขาก็จะมีหน้าติ๊กเกอร์นะครับ ก่อนปึ๊บอ่า เปิดหน้าตามาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็น iPhone สิบสาม นะครับ iPhone สิบสาม นี่นะครับ iPhone สิบสาม นั่นเอง ก็หลายๆท่านนะครับ สนใจในตัว iPhone สิบสาม นะครับ หรือตัวนี้นะครับเป็น iPhone สิบสาม ที่มีสองกล้องนะครับ เป็นสองกล้องมีเลนส์วายแล้วก็ Ultra Wide นะครับผมพร้อมกับ Dual Flash นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงหรือโทษทีครับเป็นไมค์นะครับผมตัวนี้ iPhone สิบสาม นะครับ เริ่มความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผมอ๋อสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วใช้ชิปตัว เอ สิบห้า Bionic นะครับ เป็นชิปตัวล่าสุดของทาง iPhone นะครับตอนนี้ ก็จะเป็นตัว สิบสาม ซีรีส์นะครับผมตัวนี้ นอกเหนือจากนี้นะครับ เรื่องกล้องนะครับ ก็ยังถึงจะมีสองกล้องแต่ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมนี่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับโหมดภาพยนตร์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ท่านที่สนใจในการถ่ายโหมดภาพยนตร์ก็สามารถใช้งานได้นะครับผม โหมดภาพยนตร์กันเลยทีเดียวนะครับ การถ่ายภาพบุคคลก็ยังมีมาให้นะครับสำหรับ iPhone สิบสาม โหมดวิดีโอ Slow Motion Time Lapse มีให้หมดเลยครับผม ด้วยขนาดที่หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ทำให้เราจับพอดีมือค่อนข้างพอดีมือนะสำหรับผมนะ แล้วก็เป็นจอมีระบบ สแกนใบหน้านะครับ หรือ Face ไอ ดี นะครับผม ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ความจุเริ่มต้นอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผม มีปุ่มทางลัดเลื่อนจากด้านบนได้เลยนะครับ สามารถปรับต่างๆ พร้อมกับไฟฉาย Dual Tone นะครับ มีมาให้ด้วย โอเค นอกจากนี้นะครับ ยังรองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ iPhone สิบสาม นั่นเองนะครับ ก็นอกจากสีน้ำเงินนะครับ ยังมีสีเขียวใหม่ด้วยนะครับ สำหรับ iPhone สิบสาม ก็ ประมาณนี้นะครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวในส่วนของ คู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานให้นะครับ เข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ Manual Book นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสาย ยู เอส บี ซี Lightning ด้วยนะครับสำหรับในกล่อง รุ่นนี้จะไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้ในกล่องนะครับ อาจจะหาซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ในราคา อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ iPhone สิบสาม นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเริ่มต้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้กับ Power Buy นะครับ เว็บไซต์ powerbuy dot co dot th นะครับ หรือหน้าร้านนะครับ หน้าร้าน Power Buy ทุกสาขาได้เลยนะครับผม หรือทักผ่าน Facebook ไลน์ ของแต่ละสาขาหรือ Facebook ของ Power Buy Official ก็ได้นะครับ สามารถทักผ่าน ไลน์ผ่าน Facebook ไลน์ โอ เอ ได้หมดเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม ก็ ขอฝากเว็บไซต์ Power Buy นะครับ ไซต์ Power Buy ก็มีจำหน่าย iPhone ทุกรุ่นนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสาม สิบสาม mini สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max ด้วยนะครับผม หรือติดต่อ Power Buy ออนไลน์นะครับ หนึ่งสามสองสี่ ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมการรีวิวสำหรับ iPhone สิบสาม นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ